ก้าวแรกสู่มืออาชีพช่างทองรุ่นใหม่ สู่โลกแห่งอัญมณีและเครื่องประดับ สร้างสรรค์อนาคตที่มั่นคงกับโครงการ การศึกษาระบบทวิภาคี โดยความร่วมมือระหว่าง บริษัทแพรนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชน กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง บริษัทแพรนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนเป็นผู้ผลิตและส่งออกเครื่องประดับอัญมณีชั้นนำของโลก โดยก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2516 ครบรอบ 52 ปี มีกำลังการผลิตมากกว่า 4 ล้านชิ้นต่อปีด้วยช่างฝีมือที่เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่ทันสมัยพร้อมฐานการผลิตในประเทศไทยทั้งสำนักงานใหญ่กรุงเทพและนครราชสีมา ได้รับการยอมรับในฐานะบริษัทผู้ผลิตเครื่องประดับอัญมณีที่มีชื่อเสียง ด้วยงานฝีมือคุณภาพสูง โดยมีฐานลูกค้ากระจายทั่วภูมิภาคหลักของโลก เช่นอเมริกาเหนือยุโรป และเอเชีย มีศูนย์ออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์และศูนย์ส่งเสริมการตลาดระดับมืออาชีพ มีช่างฝีมือที่เชี่ยวชาญและมีทักษะสูง มีแบรนด์ดังที่คนรู้จักทั่วโลกคือ Prima Gold ทองคำ 99.99% มีเครื่องประดับอัญมณีส่งออกหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ผลิตภัณฑ์กลุ่มแผ่นภาพทองคำและผลิตภัณฑ์วัตถุมงคล รางวัลการันตีคุณภาพที่ได้รับการรับรองจากองค์กรต่างๆ คุณภาพที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ด้วยการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 2015 และ ISO 14001 2015 รวมถึงมาตรฐานด้านจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม HSE ได้รับการรับรองจากกระทรวงอุตสาหกรรมให้เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ 3 ในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ มีการติดตามประเมินผลและทบทวนเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้รับประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก เพื่อแสดงว่า แพรนด้า จิวเวลรี่สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้จริงตามมาตรฐาน และได้รับรางวัลเกียรติยศ สถานประกอบกิจการดีเด่น จากกระทรวงแรงงานด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับประเทศปีที่ 13 การจัดการศึกษาแพรนด้าจิวเวลรี่มีแนวทางพัฒนาคนเพื่อฝึกอาชีพช่างฝีมือ เครื่องประดับ อัญมณี ซึ่งเป็นการวางแผนกำลังคนระยะยาวในวิชาชีพที่ขาดแคลน และต้องใช้ระยะเวลาฝึกฝน เพื่อให้เกิดทักษะและความชำนาญสอดคล้องกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการในการเปิดโรงเรียนในโรงงาน เราดูแลนักเรียนเสมือนครอบครัวเดียวกันด้วยสวัสดิการตามหลักปัจจัย4+1 1 ที่อยู่อาศัย จัดหอพัก ห้องพักพร้อมชุดเครื่องนอนให้ฟรี 2 อาหาร จัดข้าวฟรี 3 มื้อในโรงอาหารขนาดใหญ่ที่ถูกสุขลักษณะ 3. เครื่องนุ่งห่ม จัดเตรียมชุดนักศึกษาชุดฝึก อาชีพชุดกีฬา และรองเท้าให้ฟรี 4. ยารักษาโรค คลินิกในบริษัทมีพยาบาลวิชาชีพประจำเจ็บป่วยรักษาฟรี พร้อมจัดทำประกันอุบัติเหตุ ให้นักเรียนทุกคน 5. การศึกษา มีเบี้ยเลี้ยงการศึกษา และมีทุนส่งเสริมการศึกษาสหกรณ์ออมทรัพย์มีการมอบรางวัลพิเศษสำหรับนักเรียนเรียนดีมีวินัยให้ความร่วมมือ การเรียนการสอนเน้นการฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพในสถานที่ของบริษัทในสภาพแวดล้อมที่สะอาด สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย โดยมีอาคารเรียนฝึกทักษะวิชาชีพโดยเฉพาะ เรียนวิชาสามัญแบบออนไลน์ในห้องเรียนติดแอร์เย็นสบายมีรถรับส่งฟรีทุกกิจกรรม และมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เช่นการศึกษาดูงานในกระบวนการผลิต ชีวิตไม่ได้มีแค่เรียน เรามีกิจกรรมสันทนาการครบครันทั้งสถานที่ออกกำลังกายในร่มกลางแจ้งฟิตเนส สนามกีฬา และงานกีฬาประจำปีเพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดี รวมถึงกิจกรรมสังสรรค์เช่นงานเลี้ยงปีใหม่งานวันเด็ก และมุมผ่อนคลายที่ห้องสมุด สร้างความผูกพันในครอบครัวแพรนด้า เมื่อจบหลักสูตรรับประกาศนียบัตร จากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง และพร้อมเข้าสู่เส้นทางอาชีพโดยบริษัทเปิดโอกาส ให้ปรับบรรจุเป็นพนักงาน และมีการมอบแหวนเกียรติคุณสำหรับพนักงานที่ทำงานมาอย่างยาวนาน มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแพรนด้าจิวเวลรี่เพื่อความก้าวหน้าและมั่นคงในสายอาชีพ